ช่วงทำตามตวง สนับสนุนโดย น้ำยาเช็ดกระจก King Stella
ช่วงทำตามตวงวันนี้นะคะ Madame Tuang มีเมนูที่สุดแสนจะคลาสสิกค่ะ แล้วก็ทำไม่ยากค่ะมาฝากคุณผู้ชมค่ะ เมนูนี้คือสังขยาฟักทองค่ะ ส่วนประกอบของสังขยาฟักทองวันนี้ค่ะ ก็จะมีเจ้าฟักทองลูกเล็กๆเนี่ยค่ะ คุณผู้ชมก็หาซื้อได้ตามท้องตลาดนะคะ แล้วก็ในส่วนของสังขยาค่ะ ก็จะมีไข่เป็ด หัวกะทิ น้ำตาลปี๊บค่ะ แล้วก็เกลือค่ะ ส่วนเจ้าฝอยทองอันนี้เอาไว้ตกแต่งข้างบนสังขยาเล็กน้อยค่ะ เราจะเริ่มตั้งแต่การเตรียมฟักทองนะคะ เราก็ล้างฟักทองให้สะอาดค่ะ เพราะว่าสังขยาฟักทองทานทั้งเปลือกค่ะ เทคนิคเคล็ดลับของการเจาะฟักทองนะคะคุณผู้ชม เราจะวางมีดเข้าไปเนี้ย 45 องศาค่ะ เราจะไม่เจาะตรงๆนะคะ เพราะเจาะตรงๆเนี่ยเวลาที่ปิดฝาฟักทองแล้วจะเปิดยากค่ะ เอาละค่ะ หลุดแล้วก็เปิดฝาออกมาเลย ชุบ และตอนนี้ค่ะ ก็จะใช้ช้อนเล็กๆเนี่ยค่ะ ขูดไส้ฟักทองพร้อมเมล็ดออกมา เอาละค่ะ ฟักทองพร้อมแล้วค่ะ ตอนนี้เราจะมาทำตัวสังขยาค่ะ ก็จะใช้ไข่เป็ดค่ะ เทคนิคเคล็ดลับของสังขยานี่คือไข่เป็ดเลยนะคุณผู้ชม เพราะว่าไข่ไก่เนี่ยเนื้อก็จะนิ่มเกินไปค่ะ แล้วก็ไม่อยู่ตัวค่ะ ส่วนไข่เป็ดเนี่ยจะได้สีของสังขยาสวย แล้วก็มีความเหนียวค่ะ เราจะใช้ใบเตยหรือว่าใบตองก็ได้นะคะ ในการขยำค่ะ ก็เพิ่มความหอมเข้าไปในสังขยาของเราค่ะใส่น้ำตาลมะพร้าวค่ะ จะให้สังขยาอร่อยเนี่ยต้องเลือกน้ำตาลหน่อยนะคะ เลือกน้ำตาลที่เป็นน้ำตาลมะพร้าวแท้ๆค่ะ เพราะว่าความหอมของสังขยาเนี่ยขึ้นอยู่กับน้ำตาลกับกะทิเท่านั้นเองค่ะ หลังจากที่น้ำตาลของเราละลายหมดแล้วนะคะ เราก็จะปรุงรสเล็กน้อยค่ะ ด้วยเกลือค่ะ แล้วก็หัวกะทิค่ะ เราขยำจนส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะกรองค่ะ เพื่อให้สังขยาของเราเนี่ยละเอียดมากขึ้นค่ะ โอเคค่ะ ก็สังขยาพร้อมแล้วค่ะ เราก็จะเตรียมใส่ในฟักทองค่ะ เราก็ใส่สังขยาลงไปให้ประมาณพอดีเสมอขอบนี้ค่ะ เขาจะได้ไม่ต้องขึ้นฟูมากๆค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะนึ่งด้วยไฟอ่อนๆค่ะ เนื้อจะได้เนียนนุ่มค่ะ หาถ้วยลองฟักทองไว้แบบนี้สักเล็กน้อยค่ะ เพราะว่าเผื่อฟักทองเจอไฟแรงๆเนี่ยเดี๋ยวเขาจะแตก ส่วนของฝาค่ะ เราจะนึ่งแล้วก็เอาออกก่อนที่ตัวเขาจะสุกก็ได้ค่ะ เพราะว่าฝาจะสุกเร็วกว่าค่ะ และเมื่อน้ำเดือดอย่างนี้ค่ะ เราก็พร้อมนึ่งแล้วค่ะ เราจะนึ่งด้วยไฟปานกลางนะคะ 20-25 นาทีค่ะ หลังจาก 20 นาทีแล้วค่ะ สังขยาของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณผู้ชม test ได้ค่ะ โดยที่ใช้มีดแห้งๆแบบนี้ค่ะ ก็ถ้าจิ้มลงไปนี่น้ำไม่ออกแสดงว่าสุกแล้วปิดไฟเลยค่ะ แล้วเราก็จะตกแต่งสังขยาเราด้วยฝอยทองค่ะ และนี่แหละค่ะ สังขยาฟักทองค่ะ ลองทำตามตวงดูนะคะ เมนูนี้ทำกินก็ง่าย ทำขายก็รวย รับรอง work ค่ะ และเวลาก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถอัปเดตได้นะคะ ว่า Madame Tuang ไปชิมอาหารอร่อยที่ไหนหรือว่าทำเมนูอะไรผ่านทาง Facebook หรือ Instagram ของ Madame Tuang ค่ะ เข้าไปกดไลค์ไลค์ไลค์ที่ Facebook เลยค่ะ และคุณผู้ชมเข้าไปหาสูตรอาหารได้ที่เว็บไซต์ www.madamtuang.com ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขอทำห้องครัวให้หอมๆก่อนค่ะ ต้องฉีดทุกครั้งเลยนะ หอมชื่นใจกลิ่น Melon Delight ค่ะ ขอให้คุณผู้ชมมีชีวิตที่ work work แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ work work รายการ Madame Tuang ฟู้ดเวิร์กวันพุธที่ 11 มีนาคมเวลา 10 โมงครึ่งช่วงมาตามตวง เยือนถิ่นแม่น้ำแควกาญจนบุรีกับเมนูสุดพิเศษพร้อมบรรยากาศสุดแสนโรแมนติก ช่วงอร่อยแบบตวงเข้าครัวกับหนุ่มตาตีอาตีน้อยที่ทุกคนต้องรู้จักน้องพลับกับเมนูมัสมั่นแกะ ช่วงทำตามตวงอร่อยสุดแซ่บกับเมนูสไตล์อีสาน หมกปลาช่อนสุด work ที่ทำกินก็ง่ายทำขายก็รวย ทั้งหมดนี้ในรายการ Madame Tuang ฟู้ดเวิร์ก Madame Tuang ฟู้ดเวิร์ก